เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะครับเนาะก็วันนี้นะครับก็อยู่กับวันพุธหรือว่าเกมตามท่านผู้ชมขอกันอีกแล้วนั่นเองนะก็ในวันพุธนี้นะก็จะเป็นเกมที่ท่านผู้ชมขอมาเยอะมากๆนะสำหรับเกมแนว MMORPG หรือว่าเกมแนวตะลุยด่านตะลุย dungeon หรือตีมอนที่สามารถเล่นออนไลน์เล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะครับเนาะเนาะสำหรับเกมแนว MMORPG ในคลิปนี้นะจะเป็นเกมแนว MMORPG มาใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับเนาะในเกมแนว MMORPG ค่อนข้างจะออกมาเยอะ แล้วก็ผมเนี่ยก็ได้หาเกมใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกัน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยนั่นเองนะครับเนาะก็เพื่อการไม่เสียเวลาด้วยกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
I guess I'm still learning how to
เราก็มาอยู่สำหรับเกมแรกกันไปที่เรียบร้อยเนาะสำหรับเกมแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Odin นั่นเองนะสำหรับเกมนี้คือเพิ่งเปิดตัวให้บริการในเซิร์ฟนอกเนี่ยไม่กี่วันมานี้นั่นเองนะครับเนาะก็ไปในดูเกมนะครับจะเป็นเกมแนว MMORPG ที่มีระบบการเล่นที่ค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามมากๆ คือมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้แน่นอน เพราะว่าเกมนี้กินความจำไปถึง สิบเอ็ด กว่ากิกเลยนะครับคือแบบค่อนข้างเยอะมากมายนะครับระบบในตัวเกมนี้นะครับก็จะเป็นระบบการเล่นแบบ auto หรือว่าเราเนี่ยจะเล่นเองก็ได้นะครับคือว่าใครที่แบบไม่มีเวลาเล่นแต่ว่าอยากเล่นเกมอยู่ก็คือมีระบบ auto ให้เราเล่นด้วย แล้วก็หมวดอาชีพในเกมนี้ตอนนี้ยังมีอยู่ สี่ อาชีพ แล้วก็มีการอัพกงอัปเกรด skill ต่างๆนะครับแล้วก็เกมนี้สามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยนั่นเองภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยงามมากๆภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับเนาะ
Here till I let go, and I try and I try, but it's useless every time. Now I drive back to an empty
สำหรับเกมที่สองเนี่ยใครที่ชอบดูอนิเมะตัวของนิโนคุนิแล้วก็ยังหาเกมแนว MMORPG ที่เป็นแนวนิโนคุนิเล่นอยู่เนี่ยคือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่านิโนคุนินั่นเองนะครับคือเป็นเกมที่ทำออกมาในสไตล์ของอนิเมะนิโนคุนิเลยนะครับแล้วก็การเล่นของตัวเกมนี้นะครับจะเป็นระบบการเล่นแบบ auto quest อีกแล้วนะครับจะเล่นแบบ auto หรือว่าเล่นตามที่เราบังคับเองก็ได้นะครับแต่หลักๆคือแบบมันก็จะเน้นไปทาง auto ซะมากกว่านะตัวละครต่างๆคือจะมีอยู่ในการ์ตูนทั้งหมดเลยนะครับมีทั้งตัวนางเอกพระเอกนะครับหรือว่าตัว อะไรต่างๆคือค่อนข้างจะเยอะคือแบบถอดแบบมาจากการ์ตูนเลย ภาพกราฟิกในตัวเกมนะครับจะเป็นภาพกราฟิกออกแนวอนิเมะแล้วก็จะมี quest ต่างๆให้เราไปเล่นกันนะส่วนการตกแต่งตัวละครหรือว่า skill ต่างๆก็มีแตกต่างกันไปเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็ไปลองโหลดไปลองเล่นกันได้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใน store ไทยมีเฉพาะ store ต่างประเทศเท่านั้นนะครับเนาะ เกมที่สามเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Fantastic New Jade Dynasty นั่นเองนะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ ที่เล่นแนวสไตล์ Turn Based นั่นเองนะครับคือแบบการต่อสู้ของเกมนี้มันจะเป็นแนว Turn Based นั่นเองนะครับแต่ว่าการเล่นอื่นๆมันก็จะเป็นแบบแบบ เอ็ม เอ็ม โอ นะครับคือเดินไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้นั่นเองนะครับเนาะก็ในตัวเกมนี้นะครับมันจะเป็นเกมที่ค่อนจะมีภาพที่ค่อนสวยมากๆคือมือถือสเปคต่ำไม่แนะนำให้เล่นเกมนี้เพราะกินสเปคมากๆอยู่นะครับแล้วก็ระบบภายในเกมนะก็จะมีทั้งการเปิดกาชงกาชาเลือกอาชีพได้อาชีพในตัวเกมนี้ก็มีแปดอาชีพให้เราเลือกเล่นนะครับเนาะคือแบบค่อนข้างเยอะแยะนะครับเนาะก็ตัวเกมนี้จะมีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีการตกปลาด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็ไปลองเล่นไปลองโหลดกันได้นั่นเองนะครับเนาะ
Little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher. Ooh.
สำหรับเกมที่สี่เนี่ยก็เป็นเกมที่เอาใจคอที่ชอบเล่นเกมภาพแนวสไตล์อนิเมะก็คือไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Legend of Neverland นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว MMORPG ที่เล่นแบบ auto เอ็ม เอ็ม โอ อีกแล้ว แล้วก็ตัวเกมนี้นะครับจะมีลูกเล่นพิเศษตรงที่ว่าเราเนี่ยไม่ต้องโฟกัสที่ dungeon ก็ได้นะครับคือมันจะมีการแบบว่าไปขุดเหมืองขุดแร่นะครับแล้วก็การตกปลาอะไรต่างๆคือแบบมีค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายให้เราไปเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมาย นะครับเนาะมี quest ต่างๆให้เราไปเล่นกันนะครับแล้วก็มีการอัปเกรดต่างๆเปิดกาชาต่างๆก็มีเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับเนาะก็ไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะครับเนาะ
Keeps going, I lose my breath, boy, you got me breathing. Oh, every little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher.
Little thing you do, every time you hold me, take me higher.
เราก็มาถึงเกมครึ่งทางหรือว่าเกมอันดับที่ ห้า กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมอันดับที่ ห้า เนี่ยใครที่เคยเล่นเกม Ragnarok นะครับที่เป็น แปด บิต แต่ว่าอยากเล่นเกมที่แบบเพิ่มการอัปเกรดภาพแล้วก็อยากเล่นแบบ สาม ดี เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Ragnarok X นั่นเองนะครับเนาะการเล่นของตัวเกมนี้นะครับจะเป็นการเล่นแบบระบบ auto quest ปล่อยลงดันนั่นเองนะครับที่ ค่อนข้างจะมี quest ต่างๆให้เราไปเล่นกัน แล้วก็จะมีการอัปเกรดอาชีพของตนด้วยนั่นเองนะครับ คือแบบอาจจะ เล่นถึงเวลนึงก็อาจจะไปอัปเกรดหรือว่าเปลี่ยนอาชีพใหม่เล่นได้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็มีการระบบการตีบงตีบวกด้วยนะครับ คือการอัปเกรดพวกไอเทมต่างๆของเราเองนะครับ เพราะว่า เกมตอนนี้ส่วนมากมันก็จะมีระบบนี้เข้ามาอยู่แล้วนะครับ ภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกสุดน่ารักออกแนวสไตล์ สาม ดี ภาพมองในการเล่นจะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากเล่นเนี่ยไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะครับเนาะ
I caught feelings, I caught feelings, I caught these feelings. Push me away, push me away. I wanna stay, I wanna stay.
เกมที่หกเนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมแบบแนว Open World แล้วก็อยากหาเกมที่แบบไม่มีระบบ auto ที่เป็นแนว MMORPG อยู่เนี่ยต้องมาลองเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Albion Online นั่นเองนะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ บวกผสมแนว Open World บวกผสมแนว Sandbox แล้วก็เป็นแนว MMORPG คือแบบสามารถเล่นแบบตะลุยท่องโลกกว้างได้แบบไม่ต้องทำอะไรก็ได้เล่นแบบปลูกผักทำฟาร์มหรือว่าสร้างวงสร้างบ้านได้ก็เช่นเดียวกันโอ้โหทำได้ค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ ระบบ quest ต่างๆก็มีให้เราเช่นเดียวกันแล้วก็เกมนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบระบบ auto คือแบบอยากเล่นเองอยากลุยเองนะครับก็เกมนี้คือตอบโจทย์ภาพกราฟิกมันจะออกแนวสไตล์ polygon นะคือแบบภาพกราฟิกตัวเกมนี้มันจะไม่ได้สวยอะไรมากแต่ว่าเน้นไปทางการเล่น gameplay ซะมากกว่านั่นเองนะครับภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับเนาะไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะ
Yeah, nothing really matters. Don't need money or time. I caught feelings, I got those feelings. I caught feelings, I got those feelings. I caught feelings, I caught feelings, I got these feelings.
Those feelings, I caught feelings, I got those feelings.
เกมที่เจ็ดเนี่ยก็จะเอาใจคนที่ชอบดูการ์ตูนเรื่อง Sword Art Online นะครับ คือแบบส่วนมากเกมใน MMORPG เนี่ยมีแต่แนวอนิเมะส่วนมากนะครับ ก็คือใครที่ชอบดูการ์ตูน Sword Art Online แล้วก็อยากหาเกมแนว MMORPG ที่เป็นแนว Sword Art Online เล่นอยู่เนี่ยคือต้องลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Sword Art Online Black Swordsman นั่นเองนะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับจะจำลองให้เราไปเล่นเป็นตัวละครใน Sword Art Online เลยนะครับเนาะก็จะมี quest ต่างๆ หรือว่ามีภารกิจต่างๆให้เราไปเล่นกัน แล้วก็เกมนี้นะครับจะมีระบบการเปิดกาชงกาชา การอัปเกรด skill ต่างๆนะครับ อัปเกรดอาวุธต่างๆนะก็มีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เกมนี้สามารถ add เพื่อนไปลงดันไปลงเอ่อไปลง dungeon ได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วสำหรับใครที่อยากเล่นก็คือไปลองโหลดเล่นก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใน Play Store ไทยมีเฉพาะ Store ต่างประเทศเท่านั้นนะครับเนาะ
To an empty room, and it's setting in. Now that your things are gone, oh, what have I done? Was everything worth this? I guess I deserve this. Oh, oh, why do I run?
เกมที่แปดเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Moonlight Sculptor นั่นเองนะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว MMORPG Auto Quest กันอีกแล้วนะครับ คือแบบส่วนมากนะครับจะอยู่ใน Auto Quest ซะเยอะนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับจะมีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะน่ารักเลยทีเดียวนะครับ มันจะออกแนวสไตล์น่ารักน่ารักหน่อย แล้วก็เกมนี้นะครับจะมี skill เพิ่มเติมนะครับ ตรงที่ว่าเราเนี่ยสามารถทำอาหารได้ สร้างห้องได้นะครับ คือแบบสร้างห้องของเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็อาชีพในตัวเกมนี้นะครับ จะมีอยู่ ห้า อาชีพนั่นเองนะครับเนาะจะมีอยู่ ห้า อาชีพให้เราเลือกเล่นนั่นเองนะครับ แต่ละตัวละครก็มีความโหดแตกต่างกันไป ก็จะมี quest ต่างๆให้เราเล่นค่อนข้างเยอะแยะมากมาย แล้วก็จะมี quest ประจำวันอะไรต่างๆคือแบบมีเยอะแยะนะครับ ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นกันดูได้ ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับเนาะ
Where I go, I'm still searching for the right road, and I try and I try, but it's useless every time. Stuck in my head though, and I know that I'll be here till I let go. And I try and I try, but it's useless every time. Now I drive back to an empty room, and it's setting in. Now that your things are gone, oh, what have I done?
Was everything worth this? I guess I deserve this.
โอเคนะครับ เราก็มาอยู่สำหรับเกมที่ เก้า นะครับ เกมที่ เก้า หรือว่าเกมรองอันดับสุดท้ายนั่นเองนะสำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะคนที่ชอบดูอนิเมะ วันพีซแล้วก็อยากหาเกมแนว วันพีซเล่นอยู่เนี่ยต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า One Piece Fighting Path นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ลิขสิทธิ์แท้จาก One Piece เลยนะครับคือแบบเราเนี่ยสามารถไปทำโครงทำ quest หรือว่า ไปเล่นตามเนื้อเรื่องก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นมากๆภายในตัวเกมนี้สามารถเลือกตัวละครได้ตามใจเราแหละนะครับคือเราสามารถเลือกตัวละครได้นั่นเองนะครับแล้วก็มีระบบการเปิดกาชงกาชาให้เราไปเล่นด้วยนั่นเองนะครับกาชาเนี่ยก็จะเป็นพวกกาชาพวกฮีโร่ต่างๆนั่นเองนะครับ เนาะก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับภาพกราฟิกมันจะเป็นแนวอนิเมะเลยนั่นเองนะครับเนาะภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมอง มุมสูงนั่นเองนะครับเนาะ
Sometimes I'm selfish, get jealous. I feel a little helpless. My whole world has shifted again. You made a
สำหรับเกมสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า RuneScape นั่นเองนะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เคยอยู่บน พี ซี มาก่อนแล้วนะครับแล้วก็ได้ port ลงมา mobile เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเนาะเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว MMORPG ที่ไม่มีระบบ auto กันอีกแล้วเกมนี้จะมี quest ต่างๆให้เราไปเล่นมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่า quest หรือว่ามีมากกว่านั้นก็มีเช่นเดียวกันนะครับเนาะแล้วก็ จะแบบว่า Open World ให้คนมารวมกันแบบค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยมันจะออกแนวคล้ายๆตัวของ Albion นะครับแล้วก็ skill เราสามารถเลือกใช้ได้ถึง ยี่สิบแปด กว่า skill ภาพกราฟิกก็ไม่ได้สวยเกินไปภาพกราฟิกมันจะออกแนวสไตล์ polygon ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับมันจะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะครับเนาะ เป็นบ้างสำหรับ สิบ เกมแนว MMORPG ที่เอาไปให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบกันนะสำหรับเกมแนว MMORPG มาใหม่นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจบเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดี
I'm still searching for the right road, and I try and I try, but it's useless every time. Stuck in my head though, and I know that I'll be here till I let go, and I try.